สวัสดีครับ มีใครยังจำสายตาบริสุทธิ์คู่นี้ได้หรือเปล่า นี่คือน้อง Pie และก็แม่ Padme นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวก็ได้จากไปแล้ว แต่ในปีนี้ ลูกของแม่ Padme ก็ได้ มีเจ้าตัวเล็กแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวแรกนะ ตัวนี้คือจุจุนะครับ ลูกของแม่ Padme ส่วนตัวเล็กเป็นเด็กเพศเมียนะครับ มีชื่อว่าน้องเจนนาลี ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อที่ FC ท่านหนึ่งตั้งให้นะครับ หมายความว่าสวงสวรรค์นั่นเอง น้องเจนนาลีและแม่จุจุอยู่ในฝูงเดียวกับโลว่านะครับ เป็นฝูงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี เรามาดูว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้น้องอาจจะยังไม่ active มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าได้เกิดมาได้ไม่กี่อาทิตย์นะครับ ก็ยังเกาะอกแม่อย่างตลอดเวลา หน้าตาก็เปื้อนนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละ นี่คือความน่ารักของน้องเจนนาลีนะครับ หลานของยาย Padme ส่วนเด็กอีกตัวหนึ่งที่เกิดในปี 2023 ฝูงของโลว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นลูกของแม่วินนี่นั่นเอง และวินนี่ก็เป็นลูกของยาย Padme เช่นเดียวกันนะครับ วินนี่ออกลูกเป็นลูกตัวผู้นะครับ ค่อนข้างจะซนมากเลยอย่างที่เห็น ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่ active มากเลยครับ โดยลูกตัวผู้ตัวนี้เราให้ชื่อว่าน้องคลาวดี้นะครับ น้องก็ค่อนข้างจะเล่นตลอดเวลาเลย ตอนแม้กระทั่งตอนที่แม่กินนะครับ ไม่ยอมให้แม่กินอย่างอร่อย เล่นกำลัง active มากเลย ซนมาก ทั้งสองตัวคือหลานของยาย Padme นะครับ ถึงแม้ว่าทั้ง Padme ทั้ง Pie จะจากไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีญาติญาติและสายเลือดของ Padme ยังคงอยู่ในฝูงของโลว่านะครับ ก็แอดมินก็ได้เอาความน่ารักของเด็กๆมาให้ดู ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ